เฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ยิ่งใหญ่ มหาสงกรานต์ World Water Festival 2024 เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ 2567 โดยขบวนรถพาเหรดมหาสงกรานต์สะท้อนอัตลักษณ์ Soft Power ไทย พร้อมกิจกรรมสงกรานต์เต็มรูปแบบ นำโดยนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานเปิดงาน ชมขบวนรถพาเหรดมหาสงกรานต์ยิ่งใหญ่กว่า 20 ขบวน รวมด้วยมโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำปี 2567 โดยนางสาวแอนโทเนียโพซิล รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนางงามจักรวาล 2023 ขบวนเคลื่อนจากสะพานผ่านฟ้าลีลาสู่ท้องสนามหลวง นำเสนอเอกลักษณ์และวัฒนธรรมอันโดดเด่นของแต่ละภูมิภาค แต่ละจังหวัดที่คัดเลือกมาให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมอย่างตระการตา พร้อมการแสดงศิลปวัฒนธรรมจัดเต็มความสนุก ซึ่งมีนักแสดงและผู้ร่วมขบวนแห่กว่าพันคนสำหรับการจัดกิจกรรมในบริเวณพื้นที่ท้องสนามหลวง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวตลอดการจัดงาน ระหว่างวันที่ 11-15 เมษายนนี้ ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา มุ่งยกระดับกิจกรรมงานเทศกาลประเพณีไทย จากระดับประเทศสู่ระดับโลก จึงจัดเต็มศิลปะวัฒนธรรมไทย อัตลักษณ์ประเพณีสงกรานต์และ Soft Power ไทย การแสดงของศิลปินชื่อดัง คอนเสิร์ต การแสดงโดรนแปรอักษร สถานีเล่นน้ำเอาใจคนรุ่นใหม่ และย้อนวันวานวิถีไทย พร้อมกิจกรรมความสนุกมากมายเต็มอิ่ม ผู้ที่สนใจเข้าร่วมงาน มีรถสองแถวบริการรับส่ง 3 จุด ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้า สะพานผ่านฟ้าลีลาศและมิวเซียมสยาม